สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ป้าออนสิพาไปย่าง เบิ่งตลาดเก่าเนาะค่ะตามเบิ่งพ่อค้าแม่ค้าเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นค้าขายเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะไปย่างนำกันพี่น้องจ๋า นะฮะ สิเข้าไปในตลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ป้าออนพาย่างแถวนี้แหละ ตลาดเก่านะคะ เข้าไปในตลาดเยาวราชนี่เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งอ่า บี ที เอส อิหยังก็ เอ็ม อาร์ ที นะคะพี่น้องค่ะเป็น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ ทะลุไปก็สิเป็น วัดเนาะเป็นวัดแล้วก็เป็นอ่ามูลนิธิอยู่ฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะนี่ป้าออนมาเจริญกรุงเนาะ วันที่ป้าออนมาเดินคือวันที่ยี่สิบเดี๋ยวเด้อมื้อนี้วันจันทร์ วันที่ยี่สิบห้าแม่นบ่พี่น้อง ถ้าป้าออนเว้าผิดขอโทษขออภัยนะคะนี่ค่ะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าตลาดเพิ่นขายของเป็นจั่งใด ขายผลไม้ขายผัก สวัสดีค่ะขายดีไหมคะ ขายดีไหมคะพี่พ่อค้าแม่ค้า <laughs> ขายดีไหมคะเชอรี่ลูกใหญ่ๆเลย ปีนี้เป็นยังไงบ้าง แย่ใช่ปะ เนาะค่ะเนาะถามถามพ่อค้าแม่ค้าเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้รู้จักกันมานานแล้วเด้อนี่สองคนนี้ขายดีๆนะคะขอบคุณค่ะ มาดูตลาดกันเพื่อนๆย่างเบิ่งเนาะ อันเนี้ยค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะแต่ว่า ค้าขายก็จะเงียบลงเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ นะคะ นี่เนาะ ขายของกินของชำเนาะเพื่อนๆ คือตลาดเก่าเยาวราชแม่นบ่เพิ่นเอิ้นตลาดเก่าแต่บางทีก็ตลาดใหม่แต่เจ้านี้ขายดีนะคะ เนาะเนี่ยค่ะ คนเยอะเนาะมื้อนี้ป้าออนมาย่างวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ สองฝั่งก็จะมีคนเยอะเนาะ เห็นไหมนี่ มีทุกอย่างเนาะซอยนี้ก็จะเป็นซอยหิน หินมงคลเด้อพี่น้องเด้อในซอยเนี้ยค่ะ ย่างเข้าไปในซอยจะเป็นหินมงคลทุกอย่างทุกชนิดอันนี้ เนาะ เกาลัดทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ย่างไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ขนมจีบซาลาเปาเนาะเพื่อนๆเนาะ ขายดีตลอดนะเยาวราชตลาดเยาวราชเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นตลาดเก่าก็ไม่เชิงนะพี่น้องค่ะแต่ว่าขายทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างนะคะมีของเจเนาะเพื่อนๆป้าออนก็สิให้เบิ่งสองฝั่ง มีของเจ ร้านเจเนาะค่ะ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูเพื่อนๆอาจจะเวียนหัวกับป้าออนสักหน่อยหนึ่งเนาะ แพนกล้องไปมาเนาะพี่น้องค่ะนี่ อันนี้อาหาร พร้อมทานนะคะปรุงสุกนมจีบซาลาเปามีทุกอย่างนะเพื่อนๆเด้อเนี่ยจ้ะ ขายดีนะคะเนาะเห็นไหม ค่ะเพื่อนๆ ไปเฮาย่างสำรวจต่อนะคะ สองฝั่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮาอยู่แค่นี้เนาะอันนี้ร้านขายกับข้าวเจนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศเนาะอาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะจะเงียบหลังเงียบเหงาลงนิดนึงอันนี้ขายหิน หินมงคลค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เห็นนะ ขายหินมงคล นะคะ นี่แหละผลหมากรากไม้เนาะ อันนี้ขนมขนมจีนนี่นะคะเพื่อนๆขนมเอ่อขนมถ้วยจีนเนาะเนี่ย ทุกคนเข้ามาก็จะอยู่ตรงข้ามนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ตรงข้ามนี่เด้ออยู่ตรงข้ามศาลเจ้าเนาะ ตรงข้ามศาลเจ้าเหล่งบ่อยเอี้ยนะคะเนี่ยเพื่อนๆใครเข้าไปเข้ามาก็สิเจอนะคะ ตรงนี้เนาะ จะเป็นอ่า เฉาก๊วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ค่ะเยาวราชเนี่ยเพื่อนๆเนาะ คนก็ถือว่าโอเคค่ะ คนก็ ก็มีลูกค้าเสมอเนาะมีลูกค้าเยอะแยะ นี่แหละป้าออนก็เลยมา พามาส่องดูนะคะ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าแม่นบ่มื้อนี้ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกพี่น้อง กันอ่าสิงหานะคะป้าออนพามาย่างเบิ่ง คนเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะ วันจันทร์เนาะทั้งคนทั้งรถค่ะเห็นบ่ ทุกอย่างนะคะ ของสดของแห้งเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าออนมาเดินตอนสิบเอ็ดโมงกว่าจะเที่ยงเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยกระเพาะปลาแห้งค่ะ อืม ขอโทษค่ะ เนี่ยปลิงตัวใหญ่ๆเพื่อนๆ ปลิงเนาะปลิง ค่ะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกชิ้นของกินเนาะ นี่แหละเยาวราชร้านพริกไทยค่ะเพื่อนๆง่วนศูนย์ เนี่ยขายปลิงเนาะ นี่แหละค่ะเยาวราชเยาวราชเพื่อนๆจ๋า เนาะ ก็ถือว่าโอเคค่ะของกินของใช้เด้อเพื่อนๆเด้อ ป้าออนกับพามายางเบิงค่ะ เยาวราชก็ยังยังดีเนาะยังขายดีเหมือนเดิมค่ะร้านขายลูกชิ้น เพื่อนๆนี่ค่ะดูกุ้ง ตอนนี้ขายกุ้งขายอาหารทะเลใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเพื่อนๆ ป้าออนย่าง <laughs> คนหลายเนาะค่ะคนหลายแล้วก็ย่างกับชนคนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จะมีเสียงดนตรีเนาะเพื่อนๆเนาะป้าออนก็เลี่ยงๆ พาย่างเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละเยาวราชเพื่อนๆ สองฝั่งเนาะ นี่ร้านขายกับข้าวเพื่อนๆจ้ะ น่ากินน่ากินเห็นไหมคะ กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆค่ะ สดๆใหม่ๆน่ากินเนาะเพื่อนๆเนาะ เยาวราชค่ะเพื่อนๆมีทั้งของแห้งเนาะ สองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ก๋วยเตี๋ยว ตลาดเยาวราชค่ะ เพื่อนๆเนี่ยลูกชิ้นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผักกาดดองค่ะตรงทางตรงฝั่งสองฝั่งเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ ผักกาดดองเพื่อนๆของแห้งเนาะเห็นไหม กุ้งแห้งของแห้งกระเพาะปลาแห้งนะคะ ก็รู้สึกจะใกล้ศาสตร์จีนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ตลาดก็จะคึกคักนะคะ นี่ค่ะ สองฝั่งนะเพื่อนๆเนี่ย คนก็เยอะรถก็เยอะ <laughs> พามาสำรวจตลาดนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะคือ <laughs> กับวันหยุดเนาะเราจะได้ทำเฉพาะวันหยุดนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะวันธรรมดาป้าออนก็ทำงานเหมือนกันเนาะ นั่นแหละก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ มาจบอยู่ที่ นี่เนาะเดี๋ยวป้าออนซื้อถุงหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของเยาวราชเพื่อนๆค่ะตรงข้ามไปนะก็จะเป็นตลาดอ่า ตลาดกลางคืนเนาะเดี๋ยวตลาดกลางคืนตลาดเก่าเพื่อนๆค่ะเนี่ยก็คือตลาดเก่าเนาะฝั่งตรงข้ามตลาดเก่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงข้ามฝั่งโน้นจะเป็นตลาดเก่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเยาวราชเนาะ ถ้าไปอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นสำเพ็งนะคะเพื่อนๆสำเพ็งเภารัตน์เนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆจ้า เอาจะเก็บภาพบรรยากาศตลาดมาให้เบิ่งภาพสำรวจตลาดเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ไม่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เจอกันไหมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ